สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich2563 กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีนะคะ ห้อง lotto VIP ประจำวันที่ 3 เดือนกันยายน 2564 นะคะ สูตรที่จะมาแนะนำก็คือร้อยบนนะคะร้อยบนบวก 4 นะคะ ก็เอารอบที่ 63 เลยเนาะรอบที่ 63 ก็เอารอบที่ 62 มาคำนวณนะคะร้อยบนก็คือ 8 บวกค่าคงที่คือ 4 นะคะ8บวก 4 เท่ากับ 12 ก็เอาแค่หลักหน่วยก็คือ 2 มานับเพิ่มนะคะ ก็จะได้ 2 3 4 5 6 เอา 5 ตัวนี้ไปเล่นปักหน่วยบนนะคะ ก็คือกดบนรูดหลังนะคะรอบที่ 63 ออก 80502 นะคะ 5 เข้านะคะ ต่อไปรอบที่ 64เอารอบที่ 63 มาคำนวณนะคะ ก็ร้อยบนก็คือ 8 บวกค่าคงที่คือ 4 นะคะ เลขตัวเดิมเลยนะคะเลขตัวเดิมเลยนะ ก็ได้ 2 3 4 5 6 นะคะ รอบที่ 64 รอบที่ 64 ออก 6 3 2 2 3 เราเล่นปักหน่วยบนนะคะ ก็คือได้ 2 นะคะ 2 เข้าเนาะ ต่อไปรอบที่ 65 เอารอบที่ 64 มาคำนวณนะคะร้อยบนก็คือ 6 บวกค่าคงที่คือ 4 6 บวก 4 เท่ากับ 10 เอาแค่หลักหน่วยก็คือ 0 นะเพิ่มให้ได้ 5จำนวนนะคะ ก็คือมี 0 1 2 3 4 ถ้าเราแบบดูเลขไปแล้วเราตัดเลขออก 1 ตัวนะคะ ก็จะเหลือแค่ 4 ตัว เราก็เอา 4 ตัวนี้ไปเล่นไปรูดไปเล่นปักหน่วยบน ก็คือกดบนรูดหลังนะคะ เอา 4 ตัวนี้ไปลงทุนไปเล่น ก็จะเซฟต้นทุนลงนะคะ ปักหน่วยบน แต่ถ้าปัก 10 บนก็คือกดบนรูดหน้านะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ